ฮันแน่เป็นยังไงกันบ้างคะ อี พี ที่แล้วทุกคนเป็นยังไงมีโชคร่ำรวยกันหรือเปล่าคะบอกเลยว่างวดที่แล้วไม่ได้อะไรมากเลยค่ะแค่อารมณ์ดีเฉยๆห้าห้าโถอยากให้ทุกคนโชคดีแบบนี้ทุกๆคลิปนะคะบอกเลยค่ะว่าเลไลจะไปให้โชคแบบนี้ทุกคลิปสำหรับคนที่ติดตามแล้วก็กด subscribe นะคะแล้วก็ติดตามในทุกๆ อี พี ค่ะเลไลจะไปให้โชคที่ไหนกันบ้างนะคะวันนี้เราอยู่กันที่วัดประชาราษฎร์บำรุงนะคะหรือว่าวัดรางหมันนั่นเองนะคะก็เป็นที่เลื่องลือนะคะสำหรับหลวงปู่แพ้วนะคะอายุ ท่านตอนนี้เกินหนึ่งร้อยปีแล้วนะคะตื่นเต้นอยากพาทุกคนแบบว่าไปเจอหลวงปู่แต่ไม่รู้ว่าเราจะได้เจอไหมเรามาดูกันว่า อี พี เนี้ยเราจะโชคดีกันหรือเปล่านะคะถ้าเราได้เจอหลวงปู่เราต้องโชคดีกันทุกคนแน่ๆเดี๋ยววันนี้เลไลจะพาไปชมวัดแล้วก็พาไป หาตัวเลข ไปกันค่ะทุกคน ก็ตอนนี้นะคะเราก็มาหาหลวงปู่กันก่อนเลยนะคะเพราะว่าเราจะได้เจอหลวงปู่ยากมากเพราะว่าเราจะได้เจอหลวงปู่แค่ วันละแค่สองเวลาเท่านั้นคือเจ็ดโมงเช้าแล้วก็สิบเอ็ดโมงก็คือตอนเพลนนะคะก็คือหลวงหลวงปู่ลงมาฉันเพลนนะคะเนี่ยทุกคนก็จะมานั่งรอกันนะคะบางวันเสาร์อาทิตย์ก็คือจะมีลูกศิษย์ลูกหามาเยอะมากๆเลยนะคะเดี๋ยวตอนนี้เลไลขอแบบได้กราบหลวงปู่ใกล้ๆก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเอาพรเอาแบบสิ่งดีๆนะคะไปฝาก เอฟ ซี ทุกคนละกันนะคะ
ภาวนา นะสันติ
หลวงปู่ตอบทุกคนแล้วนะครับแต่ก่อนที่ไม่มีโควิดหลวงปู่เข้าหัว นี่สามปีไม่ได้เข้าโควิด
สุดยอดเลยค่ะแค่หลวงปู่ให้พรก็พอแหละเพราะว่าโอ้ต้องเข้าใจนะคะว่าหนึ่งร้อยกับสี่เดือนไม่ธรรมดาจริงๆนะคะแค่ว่าท่านออกมาวันเนี้ยก็ถือว่าเราโชคดีแล้วเพราะปกติท่านจะไม่ออกมานะคะเพราะว่าจากโควิดด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่างนะคะก็จะฉันอยู่ข้างในกุฏิของท่านเฉยๆแต่วันนี้ก็ยังออกมานะคะก็ถือว่าเป็นความโชคดีค่ะแล้วก็ ให้ความโชคดีนี้ไปถึง เอฟ ซี แล้วก็คนที่กดติดตามเรไลให้โชคนะคะแล้วก็คนที่สับตะไคร้ทุกคนกันแล้วกันค่ะให้ทุกคนโชคดีนะคะ เดี๋ยววันนี้จัดให้แฟนคลับสามตัวนะคะก่อนที่จะไปเขย่าเซียมซีเราได้แล้วสามตัวค่ะนี่ตรงๆค่ะได้แน่นอนตรงๆเลยได้กินแน่นอนค่ะนี่ค่ะปลาทูหอมค่ะตัวใหญ่มากถุงละเท่าไหร่นะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท วัดลังหมันค่ะทุกคน
ใครอยากปล่อยปลาก็โอนมา
มียันหลวงปู่นะคะเขาบอกว่าใครได้ยันนี้ไปอ่ะกลับไปนี่ถูกหวยทุกคนนะคะนี่ใช่เขาบอกว่าถูกสามตัวเต็งๆเลย เราก็จะถูกบ้างนะคะงวดนี้ เราก็ได้ไหว้พระในวิหารนะคะครบนะคะปิดทองแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานนะคะตอนนี้สมาธิรวบรวมมาเรียบร้อยแล้วนะคะ อี พี นี้เราจะได้เลขอะไรกันแล้วก็คำทำนายของเรไรจะสมหวังอย่างที่เรไรขอเอาไว้หรือเปล่านะคะกับหลวงปู่แพ้ววัดลังหมันนะคะ มาสาธุ โชคลาภนี้ส่งไปถึง เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะคะที่ดูรายการเรไรให้โชคค่ะ ห้าอีกแล้วทุกคน ห้าค่ะ สาธุ เฮ้อห้าห้าอีกแล้วอ่ะได้เลขห้าอีกแล้วทุกคนจริงอ่ะขออีกเลขหนึ่งนะคะขอสามตัวเลยค่ะงวดนี้ เลขอะไรคะ เก้าห้าห้าเก้า สวยมากเลยเลขสวยมากเลยค่ะห้าห้าเก้าก็ใครที่อยากจะไปซื้อบ้างนะคะก็ไม่ว่ากันแต่ว่าอย่าซื้อให้จนแบบเยอะเกินไปจนเกินกำลังนะคะขอให้ทุกคนมีโชครวยๆเฮงๆปังๆห้าห้าเก้าค่ะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดทุกอย่างที่กดได้ในช่องเรไล Channel คือรายการเรไลให้โชคนะคะฝากทุกคนด้วยกันละกันแล้วเรไลก็จะไปให้โชคในทุกๆ อี พี ฝากติดตามด้วยกันละกันนะคะอย่าลืมปั๊มวิวเพลงด้วยนะสามเพลงด้วยกันเลือกเอาเลยค่ะจะฟังเพลงไหนขอคนละหนึ่งวิววันละหนึ่งครั้ง เจอกันค่ะ